แต่วันนี้ ขอแหวนพลอยแดงผูกมือน้องข้าแล้วจันจะว่า อย่างไร
ฟังเพลงกันมาตั้งนานเป็นนักร้องขวัญใจมาตั้งนานพอรุ่นใหม่อย่างนี้ฮะเสื้อขาวหน้าหล่อนะคุณเบียร์สุปรีดาเขาได้ขึ้นเวทีพร้อมรุ่นใหญ่เสียงหวานนะครับอาศรชัย เมฆวิเชียรก็คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าแววตาอาจจะออกอาการประหม่านิดหน่อยนะฮะยิ่งกับเพลงดังเพลงนี้เลยอ้อนจันทร์ของอาศรชัยด้วยแล้ว ยิ่งอยากทำให้ดีที่สุดตั้งใจที่สุดเลยครับแม้เจ้าตัวเองเขาอาจจะคุ้นเคยกับเวทีร้องเพลงอยู่บ่อยๆนะฮะเพราะว่ามีโอกาสจากศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่หลายคนให้ขึ้นเวทีช่วยงานทีๆเลยบางก็ชวนไปร้องเพลงบ้างครับหรือว่าบางคนเขาก็ชวนคุณเบียร์สุปรีดาเนี่ยไปช่วยเบื้องหลังงานออนไลน์ก็มีแต่รอบนี้มาสารพันลั่นทุ่งบางเขนเลยเรียกว่ากลายเป็นเสียงอาสานะฮะได้ทั้งโอกาสได้ทั้งพื้นที่ได้ทั้งวิชาจากศิลปินที่ชอบไปพร้อมกันครับ ที่บอกว่ารุ่นใหญ่หลายคนนะฮะช่วยเหลือให้โอกาสก็มีทั้งอาสัญญาพรนารายณ์นะครับมีอาทศพลหิมพานต์ด้วยเขาช่วยกันสนับสนุนคุณเบียร์สุปรีดานะฮะไม่เพียงเพราะเรื่องของน้ำเสียงแต่เป็นเพราะว่าเห็นว่าใจรักลูกทุ่งจริงๆนอกจากจะหัดร้องเพลงเองเจ้าตัวสนใจศึกษาที่มาที่ไปของบทเพลงนักร้องแล้วก็ครูเพลงด้วยนะครับพี่เบียร์เล่าให้ฟังเขาบอกว่ายิ่งรู้เรื่องราวเยอะเวลาร้องเพลงเข้าไปเนี่ยมันยิ่งอินฮะ
อันที่จริงก็ผมก็ร้องทุกคนที่เป็นนักร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับแต่เมื่อร้องแล้วเข้าร่องเข้ารอยนี่ต้องเพลงของครูอาจารย์อาศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นครูผมแหละเพราะเป็นครูพักรักจำผมแอบจำเข้ามาเวลาคุณอาทั้งสองร้องเนี่ยอะไรลูกเล่นลูกคออะไรเนี่ยผมก็จะจำมาทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับเราพยายามพยายามแกะเพื่อจะให้ใกล้เคียงต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ไม่ตอนนี้เสียงมันไม่เหมือนตอนอายุยี่สิบสองยี่สิบสามเพราะบันทึกแผ่นเสียงนี่จะเข้ายี่สิบสามแล้ว
อา อืม โอ้โฮ
ครับ
อ๋อครับ
กำลังเป็นหนุ่มสะพรั่งเสียงนี่ทรงพลังเลยใช่ไหมคุณอา
ครับผม ใช่
กำลังเสียง
ตอนนั้นเสียงสั่งได้
เสียงสั่งได
เสียง้สั่งได้จะ
บอกบอกบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือจะ
เออ
อ๋อ
ให้เอื้อนจะให้
อ๋อ
สูงต่ำอะไรยังไงก็แล้วแต่ว่าครูให้ทำยังไง
ไอ้หนุ่มตะเกตล่อนเล่หาปลา ล่องลอยนาวา เห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเล นอนบนตะเกแรมเดือน ผิวคล้ำ น้ำเปื้อนข้าวปลา
นอกจากอาศรชัยแล้วมีรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคนนะฮะท่านนี้เลยอาภูษิต ภู่สว่างครับกลับมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนในรอบสี่ปีรอบนี้มาโชว์น้ำเสียงทั้งเพลงวิวาสะอื้นแล้วก็เพลงนี้เลยไอ้หนุ่มตังเกนะฮะงานนี้บอกเลยคุณผู้ชมนักร้องรุ่นเล็กเขามีทึ่งเพราะว่ากว่าแต่ละคนจะออกอัลบั้มจะมีผลงานเพลงได้เนี่ยนะฮะไม่ได้เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวนี้นะคุณอภิยานะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกแป๊บเดียวแต่งเพลงเสร็จปุ๊บปล่อยได้เลยแต่ก่อนเขารอกันฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมเป็นปีๆนะฮะต้องพิสูจน์กับครูเพลงด้วยว่าเสียงดีได้ใจถึงจะทำเพลงได้นะครับบางคนถึงขนาดตกน้ำตกท่าที่ร่องสวนมะพร้าวแต่เป็นท่านไหนกว่าจะได้ร้องเพลงต้องไปตกน้ำตกท่ากันมาก่อนตามพรุ่งนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่ายสามโมงนะครับ
ลูกน้ำเค็ม